วันที่เราขึ้นมาใช่ไหมคะ เราใช้ไปสองหมื่นหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งวันเดินไปแล้วหมื่นเก้า เพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินคุ้มมาก ตัวนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ ยาวมาก
Morning ค่ะทุกคน นี่ก็ตีสี่จะตีห้าแล้วนะคะ แต่เราจะตื่นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน เช้านี้นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณโฟก
ค่ะ
สิบสององศานะคะเดี๋ยวจะให้ดู ไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้ โอ้ my god <laughs> นี่ค่ะ อีโฟกคือไม่ได้เตรียมกางเกงขายาวมา
ใส่เสื้ออีสัตว์
ไหลคุยหดแน่ ตอนนี้ก็คือมืดมากนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้คนกำลังมายืนอยู่ที่ลาน ซึ่งมันมืดจริงๆนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็อุณหภูมิประมาณ สิบสาม องศานะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็คือเริ่มขึ้นแล้ว แต่ว่า ลมคือแรงมาก แบบโหเลยเสียงลมนึกว่าแบบตอนเราเดินผ่านตอนแบบ ตีห้าอะไรเงี้ย นึกว่าแบบเสียงรถตามถนน ไม่ใช่ ดูดิ สวยมาก ทุกคนก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ ตั้งแต่เช้า นี่นะคะ ตายหนึ่งค่ะ เพราะว่าไม่ยอมเอากางเกงขายาวมา <laughs> ตอนนี้อยากได้โอวัลตินอุ่นๆสักแก้วหนึ่ง อย่าหาทำนะคะ
Sexy girl
ใส่ขาสั้นมา
Sexy girl
ลมแรงมากนะคะ
คิดว่าไม่หนาว
อืม คิดว่าไม่หนาว
สรุปอากาศไม่หนาว
ตื่นมาคือ สิบสอง องศา คือตกใจเด้อ อันนี้กี่โมงแล้วคะยายโฟก
ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งครับ
หกโมงครึ่งนะคะ พระอาทิตย์ก็คือเริ่มขึ้นแล้ว เห็นไหม นี่ แต่อากาศก็ยังคงเย็นเหมือนเดิมนะคะ รับบทเป็นพระเอกเกาหลีหนึ่ง ใครที่มานั่งที่จุดชมวิวนะคะ ก็มันจะมีบริเวณข้างๆนะคะ จะมีโอวัลตินขายแก้วละ ยี่สิบห้า บาท ก็สามารถไปซื้อมานั่งจิบได้
กูเพิ่งเห็นนะคือเขาเห็นกันหมดแล้ว
เขาเห็นกันหมดแล้ว อืมพระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงแล้วจ้า ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ อพยพออกมาแล้ว แต่เขาบอกว่าถ้าจะไปดูจุดชมวิวที่เป็นพระอาทิตย์ตกดินก็คือจะต้องไปอีกเก้ากิโล ซึ่งเท่ากับที่เราเดินขึ้นมาบนนี้
ตอนนี้เป็นทางลาด
เออ
แล้วก็ตุยอยู่อ่ะ
ก็ก็ถือว่าหนักหน่วงอยู่เมื่อวานนี้กินยา
แนะนำแนะนำว่า
คลายกล้ามเนื้อไป ว่าอะไรจ๊ะ
ไปเอารูปจากเน็ต หรือไม่ก็เอารูปลงเอารูปพระอาทิตย์ขึ้นที่ไหนแล้วก็บอกว่าพระอาทิตย์ตกเขาก็ไม่รู้หรอก
<laughs> จริง ตอนนี้นะคะ เราก็เดินมากับกลุ่มพวกพี่ๆเขาเนาะ คือมารู้จักกันที่นี่นะคะ ก็คือพี่เขาก็มาเที่ยวเหมือนกันเนาะ อันนี้โชคดีที่ว่าเจอคนสมุทรปราการเหมือนกับเตยเลยนะคะทุกคน พี่ก็จะแบบ เออ เป็นกันเอง ก็ค่อนข้างดีไม่งั้นเราก็จะต้องเดินแบบฝ่านะคะ เป็นชะนีกับ เอ่อ คุณแม่มาเดินด้วยกัน <laughs> สองคนแบบหลงๆนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูพวกน้ำตกน้ำตกกัน แต่คิดว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งไม่ค่อยแบบมีน้ำนะคะ
หนึ่งสองสาม
แต่กล้องหนึ่ง
อีกรูปไหม
พี่ก็จะทำการสำรวจนะคะ ว่าตรงไหนมีน้ำ เพราะว่าตรงนี้หน้าแล้งมาก ก็คือไม่มีตรงไหนมีน้ำเลย
ลงไหม ง่ายกว่า
อย่าเรียกว่าน้ำตก เรียกว่าธารน้ำไหลนะคะอันนี้
เข้าไปใกล้กันเลย
นี่พอเราลงมาข้างล่างเราจะเจอกับใบเมเปิลสีแดง
จริง
ซึ่งมีมุมเดียว
อืม
อ๋อตรงนี้สวย
ลงวังไม่ใช่ลงอะไรนะ อะไรนะ ลงสนามบิน
เดินป่าก็คือเดินป่าจริงๆนะครับ
ก็จะวนไปทางเดิม ที่ผม
อันนี้คือน้ำตกอะไรอ่ะ
ตกใจสาวน้อย
<laughs> อีโฟก
ไม่เหมือนแบบคนนั่งกินอะไรเงี้ย
อันนี้สวนอะไร อันนี้สวยมาก วันที่เราขึ้นมาใช่ไหมคะ เราใช้ไปสองหมื่นหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งวันเดินไปแล้วหมื่นเก้า
เก้าโมง
เออ เราเดิน
เก้าโมงสิบโมง
อืม
เที่ยงสามชั่วโมง
แต่เมื่อวานเมื่อวานในนาฬิกาโอด
เพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินคุ้มมาก
ตั้งแต่เดินขึ้นเลยอ่ะ
ยิ่งกว่าไอโลมาโลอีก
ลองลองจับเวลาดูสิโอ้ใช้เวลากี่ชั่วโมง
แล้วคือดูทางดิดูแดดดิ
จังหวะนี้
ทางคือแบบอีกยาวไกล โอ๊ย
โอ๊ย
ทำไมอ่ะ
ไปเออ เออแหละโอเค เอาเกงไปเอาเกงในตัวเดียวด้วย
อ่า นี่จะเป็นแบบน้ำมันเย็นมากมันจะทำให้เท้าเราแบบชานะคะจากที่เดินมาฝนตก
แม่รู้ว่ากินแม่
ใช่ค่ะ
รอเขา
เพราะภูกระดึงเกิดจากอะไรทะเล
เออทะเลกันมาก
นะคะเราก็เดินขึ้นมาถึง โอ้ย หน้า
หน้าไม่ไหวแล้ว
หน้าไม่ไหวแล้ว
หน้าไม่ระเบยเลย
นี่นะคะเราก็ต้องมาต่อคิวอันนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ มาต่อคิวยาวมาก กว่าจะเดินมาถึงจุดนี้ก็คือเราอ้อมแบบอ้อมแบบ ตามที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนะคะก็คือ
ก็คือแวะแวะทุกอย่าง
แวะทุกจุดเอาแบบคุ้ม
คุ้มเข้ามาทีเดียวคุ้มเลย
เออว่าทีเดียวคุ้มแน่นอนนี่เกิดไม่ได้มากับพวกพี่เขาก็คือไม่ได้แวะขนาดนี้ค่ะก็คงจะแบบเออจุดสองจุดไม่ไหวถอดใจกลับก่อน
ไม่ต้องสวยนะเฮ้ย
เออสวยเลย ระหว่างที่เราเดินไปแล้วก็ยังค้นคิดอยู่ว่า อีกเมื่อไหร่นะมันจะถึง คือแบบว่านานมาก แต่จริงๆพอขึ้นมาถึงบนนี้มันก็ชื่นใจ
ไม่ก็สองชั่วโมง
โซตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
น่าจะหกโมงหกโมงพอดี
หกโมงกว่าเราจะเดินไปถึงข้างล่างน่าจะ
สองทุ่ม
สองทุ่ม
อะไรลูก ดูบนเหนียวไม้บนเหนียว
ไหนไอ้กินไหน
ชี้พูดไวๆแย่งเก้าอี้
เออมันบอกว่าแย่งเลยนะแย่งบ้านเหรอ
แย่งแย่งบ้านหนู เอาของหนูไปหมดเลย
มายังนักท่องเที่ยวทุกท่าน ขอได้โปรดงดเว้นการส่งเสียง
อันนี้นะคะก็คือตอนเช้าแล้วนะคะประมาณหกโมงพวกเราตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะเพื่อที่จะเอามาเอาบัตรตัวนี้นะคะเตรียมตัวที่จะส่งสัมภาระลงข้างล่างเพราะไม่อย่างนั้นขาลงเราจะต้องแบกเองซึ่งก็หนักมากเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่เช้าบางคนอันนี้ก็เตยมาถือว่ามาช้าแล้วนะขนาดหกโมง คือทุกคนมายืนรอกันเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อที่จะฝากสัมภาระลูกหาบลงไป นะแถวยาวมาก คือรีบแปรงฟันเสร็จก็คือหน้าเนื้อห้ามแต่งนะคะต้องวิ่งมาก่อน เมื่อคืนก็คือระบมสุด
ท่านลองบอกไปครับจามเลยที
ข้างหลังเลยครับขยับออกมาครับหลบทางรถผ่านหน่อย
รอดตายแล้วค่ะเช้านี้นะคะ เราได้ลูกหาบ ขนของเราไปเรียบร้อย ตอนนี้นะคะ ภารกิจฝากกระเป๋าของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะสบายใจ อันนี้คือเช้ามากแล้วนะคะทุกคนประมาณสิบโมงเอ๊ะเก้าโมงสิบโมงอะนะดูดิ น้องมองกล้องด้วย โอ้ยเพิ่งเห็นค่ะว่ามีตัวแม่อยู่ตรงนู้นด้วยทุกคนค่ะ นี่ค่ะเขาอยู่กันเป็นครอบครัว ห้องน้ำหญิงมีข้างหน้า ข้างหน้าก็จะมีเป็นโซนซิงค์นะคะสำหรับแบบเออคนเยอะๆก็สามารถมาแปรงฟันตรงนี้ก่อนได้ แล้วข้างในก็จะเป็นมีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำแยกอีกทีนะคะ
อ๋อคนที่เราเจอกลางทางประเทศ ขาพลิก ใช่ที่ขาพลิก แต่น่ากลัวอยู่นะ
อุ้ยก็เสี่ยงอยู่นะคนนั่งอ่ะไอ้คนนอนอ่ะ ไม่ใช่เสี่ยงแบบว่าเสียวอยู่
แต่นี่เขายังไม่ถึงเลยไม่ใช่เหรอหมายถึงว่า ขึ้นไม่เหรอ
ก็นี่เขาลงไง
อ่ะลงลงเหรอ
ไม่ไม่เขากำลังขึ้นนั่นแหละ
เออเออใช่ ไม่ไปแล้ว